อ้าวสวัสดีครับ วันนี้วันอังคารพอวันอังคารเราก็ต้องคุยชิวๆ
On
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 TUESDAY
TUESDAY
เมื่อกี้มี spoil มาหน่อยแล้ววางลืมเก็บแป๊บ วันนี้เราจะมาอ้าวโหไม่ไม่ spoil เลยเนี่ย เราจะมาผ่า deck นะครับ คนขอเข้ามาเยอะมากเลยผ่า deck เราจะทยอยนะ วันนี้ deck หนึ่งเดี๋ยววันพฤหัสศุกร์ก็อย่างละ deck อย่างละ deck เดี๋ยวของพี่ต้าของไอเตเดี๋ยวทยอยทยอยกันไป อันนี้เป็นจักรพรรดิสายฟ้านี่ครับไฟ
เคียวมังกรนะ
อ่าเคียวมังกรนะเคียวมังกือไม่ได้ อ่ะแฟกนี้เราจะหาจากไหนได้ เป็นของรางวัลอันนี้นี่ของที่พี่เคยแจกตามกีตาร์บอกก่อนหลังไมค์แล้ว
ใช่ครับผม
เป็นฟอยล์โคตรเท่อะหาโคตรยากเลยตอนเนี้ย
เท่จริง
ตอนนี้ก็แพงนะ ตอนนี้ก็น่าจะแพงอยู่ ส่วนเป็นแฟกธรรมดาต้องหาอ่านจากไหนบอล
โอ้ X F F ศูนย์สี่ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งที่มันเป็นจักรพรรดิทีดีเริ่มต้นนะนะโอ้ถ้าไม่มีทำไงอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ไปหาเสื้อแล้วกันนะ
อืม
เฮ้ย แล้วนี่ไม่มีเหรอ
อันนี้เป็น
หกเก้ามีไหม
เป็นแฟกดราก้อน
กอมแกมได้ไหม
อ่าไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้บอลให้กอมแก้มจำได้บอลเคยให้กอมแก้ม
ไรเทก็คือไรเท
มันต้องไรเทนะ
ลองมาเถอะ
ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้เป็น buddy เดี๋ยวไว้ก่อน
ขาว
เออทำไงดีอะ มีไหมชุดนั้นมีไหม
หมายถึงมีอะไรครับมีแฟน
มีมี
มีไม่ใช่ไม่ใช่
จักรพรรดิไหมี
อ๋อม ใช้ไหม
พี่ตัวใช่
อ่ะมา
จำไม่ได้อะ
มาเราเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเลยมาตัว
มาดู
ตัว deck หลักที่แบบสุดเท่ที่มันทำให้เก่งโคตรๆเลยใช่ไหมตา
ใช่ครับตัวใหม่
นี่เลยนี่สี่ใบ
ตะวันอัศนี อย่างเท่
จากชุดเลยชินจูพีศูนย์หกขีดหนึ่ง
ชุด ใช่
กูถามทำไมแล้วกูถามเองกูตอบเอง แต่แรก อ่ะทำอะไรได้หลักๆคร่าวๆ
คนหลักๆคือคนเนี้ยจะกันพวกตะวันอัศนีกันทำลายกันยกอะไรเงี้ยแล้วกันเลสด้วย
ที่ที่มีชื่อคำว่า
ที่มีคำว่าตะวันอัศนีในเธอเราเท่านั้นนะครับแล้วก็
ตะวัน อาสน เธอเรา
อีกเทคคือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็จะซุ่มไม่กันเหรอ
ไม่กันครับไม่กัน
อ๋อนี่มึงบุกอย่างเดียวเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เจสเคล มึงไม่คิดจะรับเลยอะไรเท
ใช่ครับแล้วก็ใน turn เราเนี่ยคู่แข่ง call monster จากความสามารถไม่ได้
เธอเรานะ
ได้แค่ใน turn เราเหมือนกันใช่
วันนั้นวันนั้นที่บ่อยเตบอกว่าสองเธอเธอมันเธอเรานะเอาจริงๆไอ้พวกนี้ของของเราใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆใช่ครับแค่เป็นแค่ของเราใช่
แล้วส่วนที่ turn เขา turn เรามีอะไร
อะไรนะครับ
ที่กันที่ที่ turn เขา turn เราเนี่ยเปิดห้า
turn อ่ามีมีเทคเป็นเคาน์เตอร์ครับเปิดห้าแล้วก็ call กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าสองใบ
ขอมันนิ่มๆเลยทุก
ใช่
ทุก ทุก main phase อะหรือทุกอะไร
ไม่ครับอ่าต้องต้องใช้
ทุก final
skill เนี้ยในช่วง attack phase
ทุก attack phase สองฝ่ายเลย
ของทั้งสอง ฝ่ายใช่ ใช่ครับ
เอาก็ call ได้เรื่อยๆดิ
ใช่ครับ
พอเข้ามาเป็นไซส์อะไร
อ่าแล้วก็จะทำให้ตัวนั้นกลายเป็นไซส์ศูนย์ด้วย
พอสมมติว่าเรามีไซส์สามอยู่เราเปิดไซส์สามมาเราก็ยังเป็นไซส์ศูนย์ก็เลยไม่แตกนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าสนามเราเต็มเราทำไง
ถ้าสนาม
เปิดได้ไหม
ก็วางทับได้ครับผมตัวนี้วางทับได้ใช่
เอาวางทับไปเลยใช่ไหม
ความจริงอ่ะถ้าถ้ามีตัวนี้ห้าก็ใช้ตัวนี้
ตัวนี้
buddy ไปเลยมันเป็นตัวแกนหลักเด็กอยู่แล้ว
อืม แล้วทำไมไม่เอาห้า
เพราะผมเปิดไม่ได้ครับ
เอ้ยซื้ออีกกล่องเลยตาจ่ายไม่ถึงเลยพี่มีขายนะหลังกล่องนะ ไม่อยากจะทุยเฮ้ยมันไม่มีอีกแล้วมันมันท้าทายอำนาจรัฐว่ะเฮ้ยเฮ้ยไรเทเราเหลือกี่ใบวะ
โอ้โห
มา เฮ้ยไอ้ต้ามึงรู้มุกกูแล้วนี่หว่า
นะครับ
อ่ะงั้นอันนี้ที่เป็น buddy นี่ก็ไม่เอาแล้วใช่ไหม
โอ้โห ไม่
โอ้ยนี่ใบละร้อยหน่อยตาบอลใบอะไรเนี่ย
ทำ
ไปร้อยทอนหนึ่งบาท
บอลกันไปเก้าเก้าอ่ะแกว้งไปเลยบัดดี้มแทนเลยมึง ตามเร็วมาก
ไม่ได้ตั้งใจนะมันไม่มีจริงๆ
เฮ้ ย เฮ้ย ไม่เชื่อหรอก อ่านี่นะพี่ตั้งใจให้มันอยู่แล้วล่ะ
ไม่
ขอบทองขอบทอง
เฮ้ยขอบทองเว้ย เฮ้ยหนูเรายังไม่เคยให้ดูขอบทองเอาเคยแล้วนี่หว่า อ่าวางไว้
โอ้ยแล้วฟอยสวยด้วย
ทองประกายวายุ
อ่าวางนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะงงว่ะเอาไว้ข้างล่างเนี่ยมันคนละ art กันอ่าตอนเราเป็น buddy ไปเลยป่ะ
เป็น buddy เลยครับ
อ่า buddy ไปเลย
ถ้าถ้าถ้ามีห้าก็ใส่ห้า
เวลาไอ้ตาแม่งเอาฟอยล์ออกเวลามันรีวิวอะ มีครบมันก็เอาออก เฮ้ยทำไมกูวางไม่ตรงว่ะ อ่ะต่อไป
ต่อไปครับเป็นบัตรร่างเก่าตอนนี้
งานเก่านะ
จากชุดชิน เอส พี ครับผม
อันนี้คือใบเดียวกันใช่ไหม
อ่าใช่ครับเป็นใบเดียวกันแค่คนละ art เฉยๆ
คนละ art มาจาก เอส พี อ่าชิน เอส พี ตอนนี้หมดนะครับแต่ว่าทางบริษัทเขาประกาศ reprint เดือนเก้าอันนี้ทำอะไรได้
คนนี้หลักๆผมเอามาใช้ skill Overthrow ครับก็คือทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ search กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าหนึ่งใบจาก deck ลงสนามโดยจ่าย call cost แล้วก็จนจบเกมนี้การ์ดทุกใบบนสนามแล้วเนี่ยบวกหมื่นบวกขี ใช่ก็คือ buff ทั้งเกมเลย
เฮ้ยต้าแล้วไอ้ตัวนี้มึงเป็น buddy มันไม่ง่ายกว่าเหรอวะ
อ่าผม ที่ที่ผมเลือกผมคิดว่าตัวนี้ buddy นะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเล่นตัวนี้
เดี๋ยวต้องถ้าไม่ขึ้นก็ก็เสร็จไปเลยใช่ป่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับผมมันเป็นแกน deck
ไม่ขึ้นยังไงก็ตายใช่ป่ะ
มันจะเล่นยาก
อ่ะงั้นเอานี้ออกไปก่อนนะ
ใช่
อ่ะต่อไป เฮ้ยใส่กี่ใบวะเนี่ย
อันนี้อย่างอันนี้ใบหนึ่ง บัตสองตัว แล้วอันนี้ใส่หนึ่งใบ
อ่านี่ อันนี้ใบหนึ่งจากชุดไหน
ชุดชิน ยู บี ศูนย์ห้าครับผมคนนี้
อ่าศูนย์ห้านะ
ใช่คนนี้ก็คือเอา
คือคือหลักๆเราใช้ชินยูบีศูนย์ห้าใช่ป่ะขีดไรบอล
ห้าขีดหนึ่งครับ
ขีดหนึ่งแล้วก็ชินยูบีศูนย์หกขีดหนึ่งจะเป็นตัวเสริมที่แข็งแกร่งที่สุดเลยค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับตอนนี้อ่ะทำอะไรได้
ใช่คนนี้ก็ง่ายๆคือเอามาปั่น wave ก็คือมันจะกระโดดจากมือได้ถ้าตีครบสามครั้งใน turn นี้โดยไม่จ่าย call cost
อ่าได้อีกเว็บหนึ่ง
แล้วพอลาคนนี้ตีเนี่ยถ้าใน drop เรา มี monster กองทัพจักรพรรดิที่มีชื่อต่างกันสามใบเนี่ยจะทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสอง
โอ้โห
แล้วถ้ามีหกเนี่ยจะยิงเลือดด้วยแล้วมันตีได้สามทีคนนี้
โอ้ โหกระโดดมาตีได้สามทีเลยเหรอจบแม่งร้ายว่ะ
ใช่ครับผม แต่ว่าคือเราต้องตีสามทีก่อนแล้วก็มันจะกระโดดขึ้นมาได้
โอ้นี่เกมบุกอย่างเดียวเลยนะ มึงต้องลงไปตีให้หมดเลยนะ
ครับ ใส่หนึ่งใบเพราะผมเอา
อ่าใบเดียวทำไมใบเดียววะ
ปกติคือ list เนี้ยเขาจะใส่ที่ผมเห็นนะคือเขาจะใส่คนเมื่อกี้สองใบ
อันไหนเนี่ยเหรอ
แต่ผมผมเนี่ยมีตัวมีตัวพิเศษ ผมชอบส่วนตัวตัวเนี้ย
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ผมชอบ
ปึ๊บ
ชิงจากชุด เอ็กซ์
เอ็กซ์บี
บีทีศูนย์สี่
ทีศูนย์สี่
อืมกูจะไปหาจากไหนเนี่ย เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สี่คืออันนี้ใครหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็เอาตัวเสริมๆของอะไรแทนก็ว่าไปนี่เป็นโครงเด็กอ่ะ
ใช่ครับใช่คนที่ผมเอามาใช้ overturn ก็คือเอามา skill overturn มันคือทิ้งมือหนึ่งแล้วตัวเนี้ยจะบวกคีตามจำนวน world ที่หน้าไม่ซ้ำกันใน drop
อ๋อ มึงเอามาปิดเกม
จะมา first turn kill ครับ
อื
ตัวนี้
มเอามาปิดเกมพวกไม่
เอามาเปลี่ยน
พวกไม่มีโล่ก็หลับไปเลย
ใช่ครับตัวเซอร์ไพรส์ตัวเซอร์ไพรส์
แต่ผมชอบตัวนี้ว่ะ
Rise
ลงมาตี
ก็ลิปปกติจะใส่เป็นคนนี้สอง
ไก่ตัวเนี้ยห้ามห้ามลงกระโดดลงมาโอ้โหแม่งร้ายกาจ
โหจริง
อ่าต่อไป
ต่อไปนี่อันนี้ตัวผมชอบตัวนี้
อันนี้ชื่ออะไรดูดิ
ภาคีตะวันอัศนีข้างข้าวสีน้ำเงิน
นะครับ กลัวไม่รู้ว่าสีน้ำเงินรถคันนี้สีน้ำเงินนะครับ หลอกเจ้ากรรมนายเวร
มันมีคำพูดอะไรด้วยนะบอกว่า
อ่าไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะทำอะไรได้
คนนี้ผมมาใช้ skill ฟาร์มก็คือพอเรามันกระโดดเข้าสนามจากความสามารถเนี่ยชาร์จหนึ่ง gauge heal life หนึ่งตัวสอง
อืม
ใช้ได้ทีละครั้ง skill เนี่ย
ใส่มาสามใบ
ตัวนี้มาจาก
แล้วแล้วก็ตัวมันถ้าถ้ามีบัตรบนสนามก็จะบวกสอง
มาจากชุดใหม่ใช่ไหม
cri แล้วก็ตี double
ชุดอะไรเนี่ยชินยูบีศูนย์หกขีดหนึ่ง
ใช่ครับผม คิดหนึ่ง
เออถามเองตอบเองแล้วกู
ต่อไป
ตอบโอ้ยนี่เก่านี่วะ
อันนี้ลูกน้องเขา
นี่มันในอุ้มนี่วะเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้ลูกพี่อันนี้ลูกน้องอันนี้ข้างเท้าสีเหลืองครับ
นี่เนี่ยชื่ออะไรวะข้างๆสีเหลืองรถคันนี้สีเหลือง
ใช่ครับคนนี้กระโดดเข้าสนามแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งชาร์จ gauge ถ้าบนสนามเรามี Dungeon Enemy หรือว่ามีกองทัพเนี่ยใบอื่นอยู่จะได้จั่วหนึ่งด้วย
ไอ้แล้วเกิดเจอตัวนี้ทั้งคู่
ก็เป็นการฟาร์ม อะไรนะครับ
ถ้าเจอตัวนี้ทั้งคู่
ก็
ห้ามกระโดด <laughs> ไอ้แต่ว่าเธอเราเราโดดได้ตอนนั้นเราเคยบอกว่าเจอกันห้ามกระโดดทั้งคู่ใช่ไหมโอ้เธอเราเราโดดได้เว้ย
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ที่เราเราโดดได้
อ่าในสองใบนะมีอีกป่ะความสามารถไม่มีนะ
ใช่ผม มีมีแค่นี้ครับเอามาฟาร์มครับตัวนี้ตัวฟาร์มตัวฟาร์ม แล้วเป็น Dungeon World ด้วย
อ่าต่อไปนี่สองใบเลยจากชุดลาย
ต่อไปครับสมโนชิน ชุด อ่าชุดใหม่ก็มีครับตัวนี้เขารีมาให้
อ๋อชุดใหม่รีเอาเจ๋งไปเลยชินยูบีศูนย์หก
ใช่ ชิน ยูบีศูนย์หกเขารีมาให้ ก็
อันนี้เวลาซื้อแยกเวิร์พี่ให้ไปด้วยนะพวกพวกพวก พวกลีอ่ะมาทำอะไรได้
คนนี้บอกว่าเมื่อคนอื่นเข้าสู่สนามเปิด top สามแล้วก็เอากองทัพจากพระสายฟ้าหนึ่งใบจากที่ดูเนี่ย
เมื่อคนอื่นนี่คืออะไรยังไง
ก็คือเมื่อ monster ลง
ของเราใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า
เปิด top สามแล้วก็หยิบ หยิบกองทัพหนึ่งใบขึ้นมือ
จริงดิ
ใช่ครับ
คนอื่นใช่ไหมไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับแล้วก็ใช้ได้ทีละครั้ง
โอ้ยเรียกว่าโอ้ยกูตกใจเลยกูโดนทุกรอบ
อ่าหลักๆเลยคือคนนี้หยิบกองหยิบกองทัพนะหยิบคนอื่นไม่ได้ต้องติดกองทัพเท่านั้นเผื่อไปเล่นกับเรา
อ่ะ อืมก็เรากองทัพอยู่แล้วอย่าไปเอาอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปใส่อย่างสองใบ ตัวรีมีนะอันนี้อีกสองใบ
อันนี้
ชุดไหนเนี่ย
อ่าเหมือนจะมีรีชุดชิน เอส พี เนี่ย
ชุดเนี่ยจะบอกนะครับเออนิ้วกูอยู่ไหนวะ
นี่ชินเอสพี
ชุดจะบอกอยู่ตรงนี้ครับ จี เอส พี ตัวนี้รีใช่ไหมต้า
รีรีชิน เอส พี
อันนี้ก็รีรีหมายความว่าอยู่ในชุด ยู พี ศูนย์หกใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับชิน เอส พี ตัวนี้รีมาในชิน เอส พี ครับ
อ่ะแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้รีมาในชุดชิน ยู บี ศูนย์หก
อ่ะศูนย์หก
ใช่
อันนี้อยู่ใน เอส พี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้า เอส พี ต้องรอเดือนเก้านะครับจักรพรรดิรอแป๊บ
คนนี้กระโดดกระโดดเข้าสนามชาร์จหนึ่ง
สามเดือนเอง ไปสองเดือน
gauge ชาร์จหนึ่ง gauge heal life หนึ่งถ้าบนสนามมี world ที่ไม่ซ้ำกันสอง world มากกว่าจุดหนึ่งใช้เวลา ก็เก่ง ตัวฟาร์ม
ฟาร์มอีกแล้วเน้นฟาร์ม
เอาจริงลดตัวฟาร์มได้ครับเพราะว่ายุคนี้มันก็กลัวรอยัลที แล้วเด็กนี้มาใส่เองไม่ได้ด้วย
ฟาร์มอายำ โอ้เด็กเด็กนี่เด็กพวกพวก เขาเรียกเด็กรุ่นเก่าๆนี่ยังกลัวเราเย้าทีกันหมดเลยไหม
กลัวกลัวครับแล้วคนแล้วเขาใส่รอยทีเองไม่ได้ด้วยเลยเนี่ย
เออ เอาตัวนี้ห้ามใส่เหรอ
ใส่ใส่พวกเจลิกเนี่ย
ใส่ล็อตได้ไหม
ใส่ได้ครับ
ได้นะได้นะอ่านี่สามใบเลย
item ใหม่ item ใหม่
ชุดไหน ยู บี ศูนย์หก นะ
ใช่ครับผม
เก่งไหมลองดูดิ
คนนี้เก่งครับบอกว่าถ้ามีบัตอยู่ในสนามตัวมันบวก power มือหนึ่งเลย แล้วก็การ์ดติดชื่อตะวันอัศนีทุกใบไม่ถูกนำกลับขึ้นมือครับแล้วก็ไม่ถูกยกเลิกความสามารถด้วย
ห้ามกลับขึ้นมือ
ใช่ครับแล้วก็เทคสำคัญของเขาก็คือเป็นเคาน์เตอร์ใช้ได้ระหว่าง attack phase นะครับชุบกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าหนึ่งใบที่เป็นไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า
ฮะ
กระโดดลงสนาม
เดี๋ยวนะ
ใช้ได้ทีละครั้ง
ไซส์หนึ่งเหรอโอ้ยตกใจหมด
ไซส์ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า
ตกใจหมดนึกว่าอะไรก็ได้
กระโดดก็เนี่ยเอามากระโดดข้างคาว
นึกว่าอะไรก็ได้
กระโดดข้างคาวคุ้มแหละเพราะว่าเอามาฟาร์มได้
เอาโจทย์ได้ป่ะ
จั่ว <laughs> มาจั่วนอกเธอ
เอ้านี่เลย
โอ้ย ไม่
ไม้ตุยไม้ตุยสองใบ
ไม่ตายใหม่ไม่ตายใหม่ครับ
ชินยูบีศูนย์หกนะครับ
ใช่ครับ
ทำอะไรได้เก่งไหม
อ่าไล่ไล่คนนี้ได้ถ้ามี monster ที่มีคอบัตอยู่ในสนามจ่ายสอง gauge ครับแล้วก็ stand การ์ดเผ่ากองทัพทุกใบบนสนามแล้วก็ได้ attack phase เพิ่มอีก phase หนึ่ง ใช่
อันนี้คือ เรา
เอามาตี
เราจะมาเสริมแบบว่าชินยูบีศูนย์หกนะครับ
ครับ
ที่ว่ามันมาเสริมแล้วมันเก่งพี่เลยต้องเอามา เอามาทำให้ดูครับยังเหลืออาโทล่ากับอะไรนะแล้วของไอเตเอ้า ของเก่า
ทีเด็ดครับ
ยังใส่มาอีกเหรอ
คนนี้ครับมันไม่ตายยิงยี่สิบ
หัวตำนาน
เฮ้ยมันไม่ติดไม่แบนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่โดนครับ
ไม่นะ
ใช่คนนี้ผมใส่ใบเดียว
อ่าทำอะไรได้
ก็จ่ายสิบสอง gauge ครับแต่ว่า gauge มันเนี่ยจะลดลงตามจำนวน
ทำตัวอะไร
ตามจำนวนการโจมตี ก็คือตีหนึ่งครั้งลดหนึ่ง gauge
อ่าถ้าเราตีไปแปดครั้งก็จ่ายสี่เกต
ก็ลด ใช่ครับผมแล้วก็จะยิงยี่สิบเลือดแล้วก็ลดไม่ได้ครับผม
อืม ไม่ใช่หรอ
ใช่ลดไม่ได้ใช่
อันนี้ มันใช้ตัดเวทไม่ได้สิ
ใช่ครับ
มันเป็นไม้ตุยนะครับ
แล้วแล้ว deck เนี้ย wave เยอะแล้วตอนเนี้ย wave เยอะมากก็เลยจัดแป๊บก็คือแทบไม่ต้องจ่าย
อ้าว เฮ้ยไม่ใส่ใบเดียววะที่บ้านมีกี่ใบเนี่ย
gauge เลย อะไรครับผมมีสองใบครับแต่ผมใส่ใบเดียวมีเหตุผล
เฮ้ย เฮ้ยยี่ขายไหมเนี่ย
เพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นยุคพรเทพไอ้ใบเนี้ยโดนถ้าโดนพรเทพก็นิ่งเหมือนกันผมก็เลยแค่ใส่เผื่อไว้
เออ เออ แล้วขายไหม
ไม่ครับไม่
มีคนถามพี่เต็มเลยหลังไมค์ไอ้ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada แล้วก็ทั้ง Facebook พี่เนี่ยอันนี้ใส่ใบเดียว
ครับผมก็ไม่มีอะไรครับ
ชุดอะไรวันเนี้ย
ชุดชินยูบีศูนย์หก
ยู บี ศูนย์หกชุดใหม่
ก็คนนี้ผมเอามาแปะ
ทำอะไรนะ
world ในหลุมเฉยๆมันเป็นมันเป็น Danger World ให้มันในในหลุมมี
ให้มันให้มันหลายๆเวอร์
world เยอะใช่ใช่
อ่าสรุปไม่ใช้อะไรมันเลย
แต่คนนี้ก็มาตีตีได้ก็โอเค
เขาสามารถไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ใช้ครับคนนี้ประมาณโม่
อ่า แล้วแต่นะบอกนะเป็นโครงนะใช่ชอบอะไรก็
คนนี้ก็เหมือนกันครับหน้าที่เดียวกัน
อ่าไปวางเร็วเลย
อ๋อแต่คนนี้ก็มีทีเด็ดอยู่
อ่ะอาเมีย
ก็คือสามารถสลับช่องคู่แข่งได้ถ้ามันกระโดดเข้าสู่สนาม
ฮะ สลับยังไงวะเช่น
อ่าสมมุติมันมีตัวอาโทล่าหรืออะไรเงี้ยปิดกลางอยู่
อ่า
เราคนนี้กระโดดมาจะ
เฮ้ยเลื่อนออกเหรอ
อะไรนะครับ
เลื่อนออกเหรอ
ใช่ครับก็คือใช้ใช้คนเนี้ยใช้คนเนี้ยกระโดดเขาลงมา
เฮ้ย อ่ะ
กระโดดเขาลงมาจากการเปิดห้า
อืม
ปุ๊บแล้วก็สามารถสลับช่องเปิดกลางเขาย้ายเขาไปช่องนู้นช่องนี้อะไรได้หมดใช่
เขาย้ายเลยแล้วเขาย้ายกลับมาอีกได้ไหม
ได้ครับถ้าถ้าถ้ามีมูฟก็ย้ายกลับมาได้
อ๋อถ้าไม่มีมุมนี่หลับเลยนะ
ใช่ ใช่ครับก็
อ๋อถ้ามุมมันได้
หรือไม่ก็ถ้าเจอเด็กปิดกลางก็คือมาเปิดกลางเขาฮะ
ไอ้ move นี่คือ move move ได้ตลอดเวลาเหรอ
ไม่ครับ move ได้แค่ตอนเริ่ม attack phase
แล้วตัวนี้เขาใช้ได้ตอน attack phase เหรอ
ไม่ครับก็คือต้องรอก็คือรอให้เขา move ก่อนแล้วค่อยใช้ก็ได้
คราวนี้ move ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับก็ไป move attack phase หน้า
เฮ้ยเราก็บอกเราจะตีแล้วเราจะลงยังไงอ่ะ
อะไรครับ
พอเขา move แล้วเราจะลงหาทางลงยังไง
คนนี้ครับคนนี้มันเปิดห้าแล้วก็ลงใช่
อืมต้องต้องคนนี้เข้ามาก็ฟุกเลยนะ
ใช่ใช่ แต่นั่นแหละหน้าที่
เอ็ดเปิดกลางกลางเอ็ดไหลไปเลยครับ ชุดอะไรวะเนี่ย
<laughs> แต่ เก่าแล้ว
เฮ้ยดูนะชื่อชุดหน่อยดิ
ชุด เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สามครับผม
โอ้โหเอ็กบีทีศูนย์สามกูว่าศูนย์สี่เก่าอะนะ
แต่แต่เอาจริงๆอะคือหาคนอื่นมาแทนได้ครับแค่แค่เวอร์ต่างใช่
เออได้ได้ อาวุธต่างนี่แล้วเนี่ย
แค่มันเป็นเวอร์ต่างคนนี้ก็หน้าที่คือเวอร์ต่างเหมือนกันครับ
เหมือนกันนะอ่ะงั้นก็ไม่ต้องดู
ใช่ เป็นใบทิ้งมือเหมือนกัน
ต่อไปเฮ้ยเฮ้ย
ชึบอันนี้ก็เป็นเวอร์ต่าง
เฮ้ย
ขอเป็นเวอร์ต่าง
กูเห็นมันเคยมาวางเลยว่ากูมันใช้นี่หว่าเนี่ยตอนเล่นของไม่เอาก็ต้องลองอะ
มันมันต้องใช้ครับตอนนั้น <laughs> มันจำเป็น
ไม่มีตัว
<laughs> ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่ขึ้นเหรอ
อ่าไม่ครับไอไอไอขึ้นครับแต่
เฮ้ยขึ้นเปล่าวะ
item คนนี้ไม่ขึ้น
เอา item ใช่กูลืมไปวะ
ไอ item ยังไงก็ต้องเป็นคนเนี้ยถ้าเล่น
แล้วไอมีตัวคุย item ไหม
มีครับ
ไม่ขึ้นเหรอวันตอนที่เล่นไอเตะ
ไม่ก็ไม่ไม่ขึ้น
ตอนของใหม่ก็ต้องลองอ่าต่อไป
ใช่ อ่าคนนี้ก็เป็น world ต่างเหมือนกัน
เอาวัวต่างในต้าบอกพอเอาเฉยวัวต่างกูย้ายไปนู่นดีกว่า
<laughs> แก๊ง world ต่าง
วัวต่างย้ายไปบนบนมองเห็นมั้งวะ เอานะเดี๋ยวเลื่อนกล้องเอา ต่อไป
ต่อไปเป็น
อ่านี่ไม่วัวต่างแล้ว
นี้ใส่สาม
นี่ใส่สามใบเลย
จากชุดชิน เอส พี หรือเปล่านะ
ชุดอะไร
ชิน เอส พี ครับผม
ไอพีนะ
คนนี้บอกว่าเอา monster กองทัพ จากกองไม่เกินสามใบลง drop ครับแล้วก็ถ้าในช่อง drop มี world ต่างห้า world มากกว่าชาร์จสอง คิวสองแล้วก็ถ้ามีเจ็ดจะได้จั่วสอง ก็คือนั่นแหละเหตุผลที่ใส่ world ต่างเพราะเอาคนนี้มาโม
มันมันจะลำบากไหมวัวต่างเยอะๆเนี่ยเราบางทีเราเหนื่อยไหม
สำหรับผมไม่ครับ
ไม่หรอก
ใช่
แม่ถ้าขึ้นแต่วัวต่างตัวหลักไม่ขึ้นตายเลยนะมึง <laughs> อ้าวนี่สองใบ
มา การตื่น ชาร์จหนึ่งคิวหนึ่งแล้วก็ถ้าใน drop มี world ต่างสามจะได้หยิบการ์ดหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือครับแล้วก็ถ้ามีห้าจะได้จั่ว แป๊บนึงนะ คือโอเคครับ แล้วก็ถ้ามีหก จะได้จั่วหนึ่งไม่ใช่ห้า ถ้ามีชื่อต่างหก world จะได้จั่วหนึ่งด้วย
ชิน ซี พี ที ใช่ป่ะชิน ซี พี ที ศูนย์หนึ่ง
ครับ
แอนศูนย์สอง ขีดไหนว่าจำไม่ได้
น่าจะคิดอย่างนี้เด็กพี่เอก
ขีดหนึ่งใช่ไหม
เด็กพี่เอก
อ่าต่อไปนี่เลยตัวใหม่
นี่ ใบใหม่
เอ๊ะตัวนี้กูให้ฟอยล์ไปแป๊บๆเนี่ยตอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าชุดยู
นี่
บี ศูนย์หกเป็นทำอะไรได้
จะที่มือหนึ่งเปิด top ห้าเอา monster กองทัพหรือ item กองทัพรวมกันไม่เกินสองขึ้นมือครับที่เหลือเข้า gauge
อ่าพี่จันได้ให้ไปสี่ใบใบนึงต้าเอาไปขายแดกครับพี่
นี่
มันจะไปฉีกทิ้งหรือขายแดกก็เรื่องของมันให้มันไปแล้ว แต่มันก็คงเก็บสำรองครับ
ใช้ ใช้แค่สาม
นี่อุ้ยนี่ที่ขายดีมากเลยนี่
ทีเด็ดทีเด็ด จ่ายเลือดหนึ่งครับแล้วก็
คู่แข่งตลอดกาลในคู่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมันจับมือกันทำไมอ่ะ อ๋อมันจะกำลังจะต่อยกันนะ
ไม่ครับ <laughs>
ชุกยู
โม่
บี ศูนย์หกนะครับวันนี้
ใช่ครับโม่โม่ monster สองใบจาก drop เฮ้ยจากในกองไม่เกินสองนะ แล้วก็จั่วหนึ่งแล้วก็ในจะจบ turn เนี้ย monster ที่เป็นไซส์ดั้งเดิมเป็นสามทุกใบจะบวก power หมื่นหนึ่งบวกคีย์หนึ่ง ก็มาบวกขีด
พี่ พี่มีขายทั้งทั้งแยก world แบบว่าเป็นใบเนี้ยใบเดียวสี่ใบกับเป็นฟอยล์ครับใบเดียวก็มีขายดีเลยตัวเนี้ยขายโคตรดีเลยคู่แข่งตลอดกาล
แล้วก็คนนี้จะได้สอง world ด้วยในลูกเพราะเป็น dual card
อ่า เป็นเดียวกันอยู่ในหลุมก็ได้เพิ่มอีก world เลยฮะ ไม่ใส่สองใบอ่ะ
ผม เอ่อการ์ดโม่ผมเยอะแล้วผมว่า
อ่าต่อไปนะครับ
ต่อไปดาบราชันผู้พิชิต release
X X สอง S P
มีเหมือนเหมือนจะมีรีมานะเลยเนี่ยมีเป็นฟอยล์อะผมจำได้
รีไหมบอล
หลังหลังกล่องอะดาบราชันผู้พิชิต release
อ่าอ่านตัวก่อนเดี๋ยวค่อยบอก
จ่ายหนึ่ง gauge จ่ายสองเลือดครับแล้วก็จั่วจั่วหนึ่งตามจำนวน
ตัวที่ทำอะไรได้
world ต่างในสนามใช่ครับผม
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ถ้า world ต่างสามก็จั่วสาม
อ๋อในสนามอุ้ยไม่ดอกตกใจหมด
เนาะ
รีไหม
มีหรือเปล่า
ไม่รีตอนไหนจำได้ไหมชุดใหม่ยังไม่ได้รีนะ
ตอนตอนตอน เอฟ พี มันเป็นสุ่มหลังกล่องนะถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ เอส พี เป็นสุ่มแล้วกล่องหรือเป็นแจกตั้น
สุ่มหลังกล่อง
สุ่มแล้วกล่องใช่ไหม เอส พี เดี๋ยว
จะเป็นจะเป็นอีกอาร์ตหนึ่ง
เดี๋ยวเดือนเก้านะครับย้ำนะครับ ชิน เอส พี จะมาเดือนเก้า อ่าต่อไปนี่สองใบชุดใหม่ไหม
อันนี้ชุดใหม่ครับโลใหม่
ชินจูบีศูนย์หกโลโลทำอะไรได้ของใหม่ดูดิ
ยกเลิกการโจมตีถ้าบนสนามมีการ์ดติดชื่อตะวันอัศนีอยู่เอาเวทที่ติดชื่อดราก้อนชิลจากใน drop ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ
โอ้โหเรียกขึ้นมือด้วยได้ฮิวได้อะไรไหม
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยนี่ว่าได้ฮิวได้เกรดได้เรียกการ์ดแล้วก็ป้องยกเลิกเอ้ย มันจะเก่งมาแล้ว
นี่ เอามาเอามาหยิบไปนี้
นี่ไงถ้าอยู่นี้นี่ได้อะไรนี่ของใหม่ปะ
คน ไม่ครับชุด เอส พี
อ๋อนี่ เอส พี เอาว่าไง
มันคนนี้กันแล้วก็ยกเลิกการโจมตีครับถ้าถ้าเราในเกมนี้เราใช้ overturn หรือ overthrow ไปจนจบ turn นี้ความเสียหายที่เรารับจะเหลือแค่หนึ่ง เหลือหนึ่งหน่วย
อืม
ตลอดทั้ง turn
โอ้ชุดที่แล้วใช้อยู่นี่ว่ะ ชุดก่อนหน้านี้ เลื่อนอีกนิดนึง
การเยอะต้องใช้พื้นที่
ที่เหลืออย่างระบายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะมาโอ๊ย มันต้องวางตรงนี้ว่ามองไม่เห็น
หลุดเฟรม
ไอเฟรมมาเหรอเอาบอลอีกทีบอล
จะภาคสอง ถ้าภาคแรก
อ่าต่อไปนี่ครับ ชุดนี้อ่ะไทยแลนด์โจโจ้โจโจ้
อ่า บาดิกลิงครับ
มาเล็กลิงหาจากไหนวะบอล
ต้องบอก skill ไหม
มาจากนี้
ตอนเนี้ย
เมื่อกี้นะ
หกเก้าหก
หกเก้าหกเก้า
อ้าว
แต่ไม่ใช่อาร์ตนี้นะ
แต่แค่ไม่ใช่อันนี้
ใบนี้เลยนะที่ซื้อไปทั้งหมดเนี่ย
เออแต่
หมดโลกใบนี้
หกสิบเก้าบาทเนี่ย เนี่ยครับ X ขีด เค ดี ศูนย์ หนึ่ง เป็นของ Dragon World นะครับ เพื่อใบนี้เลยครับมีแต่ว่าไม่ฟอยนะคนละแต่เป็นชื่อนี้ให้กี่ใบบอลจำได้ไหม
สอง
อ่าบอลเปิดมา
สอง
อันนี้ครับตาบอกให้สองใช่ไหมอ่าเนี่ยทำอะไรได้โดยประมาณ
ตีครบสามครั้งถึงจะใช้ได้เปิดครบสามหยิบขึ้นมือหนึ่งที่เหลือเข้าเกตอยู่ไลท์หนึ่งครับ บัตรอีกเหลือต่อไปกุญแจ
ต่อไป
อ๋อใช่ให้ให้สองใบ
ครับ กุญแจกันตาย
แจ แต่อันนี้ให้สองใบใช่หกเก้าเนี่ย
ใช่
โอเคกุญแจกันตาย
ใช่ครับ
จากชุดไหน
จากชุด เอ็กซ์ บี ที ศูนย์
ทีศูนย์
โอ้โ
สี่
สี่
ห
คุณ
ไปหาจากไหนวะเนี่ย
เอาจริงผมคิดว่ามันไม่ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเออไหน
แต่จะใส่ลาวไว้ก็ได้ผมว่า
มันไม่ได้
เออเราบอยได้จากไหนอะตอนเนี้ย หาจากไหนดีอะ
โอ้ เราไว้
หนักกว่าเดิมเลยนะ
อันนี้ชิน ยู บี ศูนย์หกครับของใหม่
ทำอะไรได้
คนนี้ไล่ได้ถ้าเราตีครบสามครั้งครับเปิด top ห้าแล้วก็ call monster ไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นโดยจ่าย call cost ครับแล้วก็ที่เหลือไปเรียงไว้ได้ก่อน เอาจริงอะ list นี้ใส่ลาวไว้ได้ครับ แต่ผมไม่ใส่เพราะผมหามันไม่เจอเฉยๆครับ
น่าเห็นไหมมึงยังหาไม่ได้เลย
เมื่อวานผมหาจนแบบเกือบเช้าอะหาแล้วมันไม่เจอมันไปไหนไปแล้ว
อ๋อแต่มีใช่ไหม ที่บอกนอนหกโมงเช้านะอ่าเนี่ยชุดอะไร
อันนี้ชุด X
เก่าเกิก
X C P ศูนย์หนึ่งครับผม
เออ
เพื่อ
คน
ทำอะไรได้
คนคนนี้ก็เก่งอยู่จ่ายเลือดสองครับ แล้วก็ call กองทัพสองใบจากใน drop ลงสนาม
ก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันหายากจริง ต่อไป
อ่า อันนี้ชุดชิน
นี่ดีกว่าไม่
ยู บี ศูนย์ห้าครับผม
อ่าไม่ต้องทรมาน
โอ้ เก่งไหมทำอะไรได้
ก็ ไล่ไปนี้ได้ถ้าเราใช้โอเทอร์หรือโอเวอร์โทไปแล้วนะครับ
อ่าต้องใส่ถ้างั้นอ่ะ
คิวสามไลท์จั่วสามโอ้ยดี
โอ้ยศูนย์ห้าหาได้หาได้ต้องใส่ต้องใส่ ต่อไปนี่ปราสาททราย
อืม
ประสาทต้องบอกนะ
ทำอะไรได้
ก็ อ่าเอาจริงนะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยชินยูบีศูนย์หก reprint มาให้อ่า
รีตัวนี้ใช่รีตัวนี้มาให้ครับผม
เอาเอาสำหรับผมแล้วหน้าที่มันคือก็เป็นวัวต่างอย่างแรกเลยก็คือเอามาปั๊มให้คนนี้ในสนามติด
ทำอะไรได้ อืม
หรือว่าเอาลงมาเป็นเซตให้มันติดกองทัพลงสนามแล้วก็เอามาให้มันเป็น
อ่าให้มันเป็นเซตนะ
skill นู่นนี่นั่น
เมื่อก่อนไม่มีไม่ต้องเล่นไม่ใช่เหรอวะเนี่ยทำไมมึงใส่ใบเดียววะ
ก็ตอนนี้มัน
ที่นะ
ปลดประจำการ
เอาล่ะแต่มันก็ยังต้องใส่อยู่นะแล้วแต่ชอบนะ
<laughs> แต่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 ก็ชอบดีดี
เอาละเราก็เดี๋ยวจะดูภาพรวมให้แล้วกัน ยกตีดหนึ่งขยับหน่อยนึง
ของดี
เอาละเห็นก็คร่าวๆนะครับ ก็นี่เลยก็ ก็มีเด็คนี้ หกเก้า เอ็ก เค ดี ศูนย์ หนึ่งแล้วก็ชิน ยู พี ศูนย์ห้าขีดหนึ่ง แล้วก็ชิน ยู พี ศูนย์หกขีดหนึ่งแล้วต้องอะไรอีกนะตา
ครับชิ้น เอสพีครับ
ต้องเอาชินเอส พี ซึ่งจะ reprint ตอนสัก เดือนเก้านะเดือนเก้าแล้วในนั้นมีแฟกไหม
อืมตอนตอนที่รอบรอบที่มันมาครับก่อนไม่ได้ให้แฟกมานะ
อ่าไม่มีก็คงไม่มีก็ต้องไปหาแฟกเอานะถ้าเล่นจากพระสายฟ้าก็เจ็บปวดนิดหน่อย ยากนิดนึงเอาละแล้วอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มานะครับอันนี้ก็หนึ่งในคอมเมนต์ที่น้องๆคอมเมนต์เข้ามามาแล้วครับขอบคุณพี่ต้าและพี่บอลนะครับ สวัสดีครับ
เย
เย้
้